สวัสดีครับรีบกันครับจัดเต็มโอ้โห <laughs> ครั้งยิ่งใหญ่นะก็เป็นการแนะนำอ่านี่สินค้าเข้าใหม่เนาะที่แนะนำไปก่อนหน้านะฮะที่ว่าเติมสต็อกนี่ไออ่าสินค้า เติมอ่าเติมสต็อกนะครับโอเคประมาณก็เป็น เอ็ม บี ศูนย์หนึ่ง นะครับรุ่นนี้อัปเกรดแล้วนะครับถ้าเป็นไกแต่งด้วยนะครับอ่าอันนี้คือมาชมของจริงก่อนนะฮะนี่ฮะทางนี้นะฮะ นี่ครับสวยงามมากนะฮะเป็นสีดำนะครับผมนี่จะพร้อมกล้องพร้อมขาทรายเนาะพร้อม loader นะฮะอันนี้ก็เห็นไกแต่งนะฮะตรงๆเลยปกติไกจะงอเนาะถ้าเป็นรุ่นทั่วไป ฮะสวยงามมากฮะแล้วก็เป็นอัปเกรดแล้วเนาะแล้วก็คือความหมายว่าเดี๋ยวทดสอบความแรงการใช้งานก็ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะโอเคอ่าสวยงามมาก นะฮะเป็นรุ่นที่น่าสะสมมากเลยของก็ไม่ใหญ่โตมากฮะสะสมง่ายนะครับก็มีคู่มือให้เนาะแล้วเราก็ไปประกอบไม่ยากนะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตามคู่มือ
มันยอดมาก
แล้วก็มีแค่ลำกล้องด้วยบางที ทำความสะอาดหรือว่ากล้องไอ้ลูกติดนะฮะก็ออกได้ก็มีลูกบีบีแถมให้นะฮะนี่มาในกล่องแล้วก็มี loader ประแจนะฮะ ก็มีให้หมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงฮะแล้วเป็นนี่ก็เป็นกล่องของกล้องนะครับ ครับแล้วก็นี่สายสะพายมาให้ด้วยนะฮะ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวของเราก็แถม นะครับผม ก็แนะนำไปตามนี้เลยเพราะว่าต้องรีวิวนะครับผมถ้าสนใจสินค้ารีวิวนี่จะจะคือเอาไปก็เล่นได้เลยครับไม่มีปัญหาการติดขัดอะไรยิงได้นะนี่ก็แถมลูกบีให้แล้วนัดครับก็นี่ก็สิบแผ่นก็ราคานะฮะ เดี๋ยวทดสอบสองรุ่นครับวันนี้ เอ็ม บี ศูนย์หนึ่ง รุ่นนี้นะครับก็ราคาอยู่ ห้าพันหกร้อย เองครับถูกมากพร้อมส่งนะครับ ครับน่าเล่นนะครับสนใจทักมาเดี๋ยวของหมดนะครับแล้วอีกรุ่นเดี๋ยวก็แนะนำอีกทีนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมอีกรุ่นจะเป็น เอ็ม หกหก แนะนำไปเลยเนาะเดี๋ยวจะเอามาเป็นรุ่นราคา เจ็ดพัน ไม่มีกล้องมีขาทรายนะฮะมี loader แถมให้นะครับแต่ขาทรายผมใส่กับกล้องนี่คือเราจะทดแบบใช้ว่าให้ดูว่าสวยงามมากถูกใจนะครับโอเคนะครับ ก็เลยนะครับนี้ทดสอบแบบจริงจังก่อน อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวว่ายิงแม่นหรือเปล่าเราลองต้องเทียบก่อนนะฮะเพราะว่าปืนมันยิงมาใหม่เนี่ยเราไม่ได้เทียบมันจะยิงไม่แม่นนะครับผม เป็นเป็นเรื่องปกติของ sniper เนาะ กล้องปืนจริงก็ต้องเทียบ ต้องต้องทาบต้องยิงดูก่อนว่าโอเคหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักก่อนเนาะเพราะว่า นะครับอยากให้เห็นนะฮะหนักมากนะครับผมโอ้โห น่าเล่นนะครับนี่ฮะ เป็นอะไรพับได้นะครับผม นะพับได้ สามารถยิงยืนยิงได้เลยฮะโอเคนะครับอ่าผมชั่ง ปุ๊บหนักเท่าไหร่ครับโอ้โหหนักมากมันตัวใหญ่ สี่สามสี่สองครับผม โอเคนะครับผม นะฮะเราก็ต้องชั่งให้ดูเนาะการอธิบายของเราเป็นอย่างนี้ฮะมีชั่งน้ำหนักยิงความแรงอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องทำให้รู้เนาะพอดีสินค้ามาใหม่เราก็ไม่บอกตรงว่าไม่แน่ใจว่าจะยิงดีหรือเปล่ายิงแบบไหนนะฮะคือ ต้องต้องทดสอบนะครับไม่ทดสอบไม่ได้ อันนี้ก็ sniper ไม่มีอะไรนะเปิดกล้องเลย ผมจะยิงภาพไปเลยเนาะ จะยิงความแรงให้นะครับอันนี้ก็ใช้ลูกมาตรฐานก่อนเนาะ สองจุดสองศูนย์ กรัมนะฮะ อันนี้ก็เปิดมาจากข้างล่างนะครับ หรือว่าดูก่อนเปิดยังไง คงต้องแกะอย่างนี้ฮะกดอย่างนี้ฮะโอเคมันเด้งออกมาเลยแต่นี่บางทีก็เป็นปุ่มนะฮะ ครับนี่เราก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะอัดไปตรงๆนะฮะต้องมี loader แถมให้อยู่แล้ว ครับผมลองดู ครับโอเคนะครับประกอบใส่ลูกแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้านนี้นะฮะ นี่นะครับมีล็อกด้วยนะฮะถ้าอย่างนี้ยิงได้นะฮะถ้าไปข้างหน้านี้คงยิงไม่ได้ คิดว่านะนี้ ครับนี้นี่อันนี้ยิงไม่ได้ถ้าปิดนี้ถ้าได้ คือถอยมาปิดสีแดงคือยิงไม่ได้เลยแข็งเลยอันนี้คือยิงได้นะครับโอเคนะฮะ เดี๋ยวก็จะขึ้นเนาะ นี่ก็ดึงมาตรงๆนะครับ อ่าเข้าไปเลยนี่ครับทดสอบความแรงกันเนาะ ก่อนไปยิงถ้าเป้ายิงความแม่น ตอนนี้รุ่นแต่งแล้วผมไม่ต้องแต่งนะไปแต่งด้วย โอเคนะครับ อ่ามาดูได้ครับผม โอ้ห้าร้อยห้าสิบหก แรงมากครับ ครับห้าร้อยห้าสิบหก เห็นไหมครับใกล้ๆนะโอ้ถือว่าแรงนะฮะโอเค <laughs> เวลาเกรดคือประมาณห้าร้อยกว่านี่ถือว่าไม่ไม่ไม่แต่งกันแล้วฮะ ครับคือคือถือว่าแรงมาจากโรงงานเนาะตรงนี้เขาไม่มีสปริงแถมเพราะว่าแต่งมาแล้วนอกจากโรงงานเขาเขาบอกมาแล้วโอเคเดี๋ยวผมยิงทาบเป้านะครับผม ซูมไปก่อนนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวก่อน สายตาต้องปรับนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกัน ตามัน ต้องดูเป้าก่อนต้องเห็นชัดไหม อืม เห็นชัดละประมาณนี้ ก็เราต้องทาบกระบาดนะครับโอเคนะผมจะยิงเป้าสุดนี้ฮะที่ว่าเขียน เอ็ม บี ศูนย์หนึ่งนะฮะ ก็สักประมาณสองนัดเนาะ อืมแต่กล้องชัดมาก
ได้ได้ใกล้เคียงใกล้เคียง
ฮะ ฮะ
ใกล้เคียง
โอ้โหเดี๋ยวผมลองยิงกระป๋องดูนะ ยิงเผ็ดเผ็ดเผ็ดสีขาวเลย ถ้ามันเป๊ะเนี่ยโอ้โหผมว่ามันแม่นละ เนาะโอ้ นี่คือของจริงนะโอเคนะครับคือผ่านแล้วตอนนี้ผมจะยิงเป้าสีเขียวแล้วนะครับเป้าคนนะคือเป้าคะแนนนะฮะคือคือเราทับแล้วเห็นไหมไม่ยาก แล้วก็ปิดตัวนี้เลยครับถ้ามันได้แล้วเราก็ปิดเดี๋ยวค่อยปิดกันแล้วกัน โอเคนะครับแค่นี้ตอนนี้เอาไปยิงได้เลยแม่นมาก ผมจะยิงเป้า เป้าเขียวนะ โอ้ ถ้าปืนแม่นจะแม่นเลยนะครับ ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ต้องซีเรียส แล้วก็จูนไปเล่นไปก็สนุกดีครับ เอาอีก โอ้แสดงว่าใช่ละโอเคละดังเนี้ย <laughs> บางทีมันใช้เวลาเนาะอ่าผมยิงเป้าสีเขียวอีกที นะครับโอ้โหใกล้เคียงใกล้เคียง โอเคละอันนี้ผมยิงเป้าทั่วไปเลยนะครับเอาเพจสีเพจเหล็กสีดำนะครับ เนี่ยตรงริมสุดแล้วกันอ่าโอเค อืมโดนละเห็นไหมฮะ ก็ถือว่าแม่นครับผมโอเคอึ๊บอึ๊บ เอาเศษเหล็กให้หมดแล้วสีดำนะ เออเห็นไหมฮะโอเค <laughs> นี่ก็ล็อกได้นะฮะปลอดภัย ครับผมโอเคนะครับสนใจ ห้าพันหกร้อย เองครับรุ่น เอ็ม บี ศูนย์ หนึ่ง ไกแต่งสวยงามมากยิงดีแม่นเซ็ตแป๊บเดียวได้เลยโอเคนะครับสนใจทักมานะครับช่วยแชร์ติดตามช่วยกดไลค์นะครับเยอะๆนะครับจะได้ อัปเดตสินค้าเข้ามาเยอะครับผมขอบคุณนะครับสนใจสั่งซื้อเลยครับผม จัดส่งเลยครับ <laughs>